คุยเรื่องมะเร็งกับสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
วิธีคัดกรองมะเร็งช่องปาก
ของมะเร็งช่องปากเราจะยังไม่มีการตรวจเลือดหรือว่ามีการเทคโนโลยีเหมือนกับมะเร็งชนิดอื่นๆนะครับเช่นปากมดลูกเขาก็จะมีการทำแป๊บสเมียร์มีการตรวจ โดยแพทย์มีการป้ายสารไปตรวจใช่ไหมครับแต่ของช่องปากเราจะมีการคัดกรองโดยวิธีพื้นฐานอย่างเดียวณปัจจุบันนะครับก็คือการตรวจร่างกายโดยแพทย์นะครับก็คือแพทย์จะทำการตรวจโดยการดูแล้วก็การคลำภายในช่องปากของท่านนะครับหรือในปัจจุบันเราก็มีการส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนนะครับมีการตรวจคัดกรองมะเร็งช่องปากด้วยตนเองซึ่งวิธีการทำก็คล้ายๆกับที่แพทย์ทำก็คือท่านก็อาจจะมีอุปกรณ์ที่บ้านเช่นมีกระจกมีไฟฉายนะครับแล้วก็ล้างมือให้สะอาดนะครับทำการเปิดช่องปากตัวเองดูนะครับดูมุมต่างๆที่มีความเสี่ยงนะครับก็เป็นการตรวจคัดกรองมะเร็งช่องปากที่ดีวิธีหนึ่งครับ